คุณกิตติเดชคะเมื่อวานนี้มีอดีตข้าราชการสตงคนหนึ่งออกมาพูดถึงเรื่องของการทุจริตในการก่อสร้างตึกเนี่ยนะคะ
ครับ
ดูแล้วรู้สึกยังไงคะ
ก็ดูแล้วก็ไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าโครงการขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ย
ไม่แปลกใจนะ อืม
มันไม่ได้มีบ่อยๆนะครับแล้วก็
อืม
คนในที่กล้าลุกขึ้นมาออกมาพูดเนี่ยว่ามันมีความผิดปกติในขั้นตอนการจัดเตรียมโครงการเนี่ย
อืม
ก็ต้องมีแต่คนในเท่านั้นแหละครับที่ทราบข้อมูลความเป็นมาเป็นไป
อืม
นะครับว่าใครทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นผมว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับว่ายิ่งเป็นหน่วยงานตรวจสอบอย่างสตงเนี่ยมีคนกล้า whistleblower ลุกขึ้นมาให้ข้อมูลกับสังคมให้หน่วยงานตรวจสอบอื่นๆเนี่ยก็จะยิ่งเป็นเรื่องที่กันช่วยกันแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันได้
อืม อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่าไอการจัดฮั้วพวกนี้นะครับข้อมูลเนี่ยหายากนะครับถ้าคนในไม่ออกมาพูด
อืม ค่ะ
นะครับมันเราก็เชียร์นะครับว่าคนในที่ทราบข้อมูลแล้วไม่ชอบความไม่ถูกต้องเหล่านี้ควรจะต้องเอาข้อมูลเหล่านี้ออกมาสู่หน่วยงานตรวจสอบให้ได้มากที่สุด เพื่อลดการ แก้ไขปัญหาคอร์รัปชันด้วย ลดการฮั้วประมูลด้วยนะครับเพราะอย่าลืมว่าการฮั้วประมูลเนี่ยครั้งนี้โชคดีที่มีแผ่นดินไหวเลยทำให้เราเห็นว่าการฮั้วประมูลเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตคนแค่ไหน
อืม อืม
โชคดีที่ยังไม่มีเจ้าที่สตงเข้าไปทำงานในตึกนะครับ
อืม
มีแค่คนงานก่อสร้างซึ่งเสียชีวิตก็หลายท่านนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ไม่ควรเกิด แล้วเรื่องมันเกิดในกลางเมือง แล้วก็เป็นสถิติโลกที่ทุกคนทราบดีว่ามันแปลกประหลาดมาก
แล้วมันทำให้คนไทยนี่อับอายขายขี้หน้าไปทั่วโลกเลยนะคะอ่า
ครับ ซึ่งเบื้องลึกของมันก็คือปัญหาการฮั้วประมูลนั่นแหละครับ
อืม
คือโครงการแบบนี้มันถ้าทำอย่างถูกต้องตรงไปตรงมาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้หรอกครับ
อืม
ถูกไหมฮะ การที่เราปล่อยให้มีผู้ประกอบการมีผู้มีอำนาจในหน่วยงานที่มีอำนาจอนุมัติ
ถูกค่ะ อืม อืม
ไปร่วมมือจับมือกันข้างหลังเนี่ยแล้วก็ออกแบบมาโดยวิธีการไม่ชอบต่างๆเนี่ยมันทำให้สุดท้ายเนี่ยมันก็คือการลดสเปคลดคุณภาพงานเพื่อให้ได้มีส่วนต่างเงินไปจ่ายเงินใต้โต๊ะ
อืม คือการทุจริตหรือการฮั้วประมูลการล็อกสเปคเนี่ยคนในหน่วยงานนั้นน่ะจะรู้เอง
แน่นอน
รู้ข้อมูลดีแต่ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีใครกล้าออกมาพูดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
อืมอาจารย์สมชัยคะอาจารย์สมชัยบอกว่าอย่างล่าสุดเนี่ยที่เราไปจัดงาน World Expo ที่โอซาก้าใช่ไหมคะแล้วก็ก็มีคนที่ได้ไปดูแล้วก็กลับมาวิจารณ์กันเยอะแยะเลยว่าเอ้านี่ตั้งเกือบเก้าร้อยล้านเหรอทำไมจัดออกมาได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออันนี้มันเกี่ยวข้องกับการฮั้วไหมคะ
คือมันเป็นเรื่องซึ่งสะท้อนถึงปัญหาของราชการไทยอย่างหนึ่งนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ย
เออ
งาน Expo เขาจัด ห้า ปีครั้ง
อืม
แล้วทุกครั้งเราต้องรู้อีก ห้า ปีข้างหน้าต้องจัดแล้วใช่ไหมครับ
เออ
ครั้งสุดท้ายนี่จัดที่ดูไบ
ค่ะ
ปี สองห้าหกสาม
อืม
ใช่ไหมครับ ห้า ปี ดังนั้นหมายความว่าจาก หกสาม เนี่ยหน่วยที่รับผิดชอบเนี่ยต้องคิดแล้วจะจัดอะไรอย่างไร
ค่ะ
ปรากฏว่าก็เออระเหยกันไป
อื
นะฮะ
ม
กว่าจะไปเข้าครม.เนี่ยประมาณสักเดือนมีนาคมปี หกหก เหลือสองปีเหลือสองปีแล้วก็เร่ง
เหลือสองปีแล้วก็เร่งเลยทีนี้เออ
ตอนนี้ไอ้การที่ประเภทว่าเพิ่งมาเสนอปี หกหก เนี่ย
อืม
มันเกี่ยวข้องกับการซึ่ง ลูกเล่นอะไรบางอย่างไหม
เออ
มันก็เป็นไปได้นะคือดึงให้มันช้าไว้ก่อน
ค่ะ
นะแล้วพอถึงเวลาข้างท้ายบอกเวลาไม่พอ
อ๋อ
เวลาไม่พอปั๊บเนี่ยโอ้ถ้าไม่คัดเลือกโดยวิธีการเฉพาะเจาะจงแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะได้ไม่ได้บริษัทมาทำงานแทนแต่ทำงานได้ทันเวลา
คือใช้ช่วงเวลาเนี่ยเป็นข้ออ้างในการเจาะจงใช่ไหมอืม
เป็นตัวบีบ ใช่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่หนึ่งที่ตำหนิก็คือว่าสามปีก่อนคุณทำอะไรคุณไม่ทำคุณไม่ได้คิดเริ่มทำอะไรเลย
อืม
คุณเพิ่งมาเสนอคอรอมอเมื่อเดือนมีนาคมปีปีหกหก
หกหก
แล้วคุณก็ให้มีการคัดเลือก ครั้งแรกก็ปรากฏว่าไม่มีใครที่ผ่านสเปคเลยก็ล้มไป
อืม
ครั้งที่สองใช้วิธีการคัดเลือกต้องมีมาต้องมีผู้เสนอไม่ต่ำกว่าสามราย
อืม
ก็ปรากฏว่าก็คัดเลือกได้บริษัทที่รับงานปัจจุบันนี่แหละ
ที่ได้งานนี่แหละเออ
นะก็ได้เข้าไปนะครับ แต่ ไปยกเลิกเขาเพราะอะไรทราบไหมฮะ
เพราะอะไรคะ
คือบริษัทนี้นะครับพอได้งานแล้วเนี่ยไม่มาทำสัญญาภายในเวลาที่กำหนด
โอ้ทั้งทั้งที่ผ่านการคัดเลือกแต่ไม่ยอมมาทำมาทำสัญญาอย่างนี้ก็ตกไปสิไม่มีวินัย
ใช่ ตัวเอง ใช่ตัวเองก็ได้แล้ว
อ่า อ่า
แล้วก็ไม่มาทำสัญญา
ค่ะ
ในเวลาที่กำหนด
เออ
สุดท้ายยังไงครับก็มาบอกว่าเฮ้ยเวลาไม่พอแล้วต้องใช้วิธีการจำเพาะเจาะจงที่เราเรียกว่าวิธีพิเศษนั่นแหละ
อืมอืม
นะครับแล้วก็ไปชี้เอาเจ้าเดิมนี่อีก
อืม
นะครับเจ้าเดิมคือเจ้าที่ประเภทไม่ยอมทำสัญญา
เออ
นะครับแล้วก็ใช้เวลาห่างกันเพียงแค่สิบเอ็ดวันแค่นั้นเอง
แล้วก็ไปเรียกเขามาเจาะจงให้
เรียกเขามานะฮะและเรียกรายเดียวด้วยนะ
เออเออเออ
นะครับ ซึ่งผมว่ากรณีแบบนี้เนี่ยมันก็ผิดปกติอยู่นะครับว่าเออทำไมล่ะในเมื่อเขาเป็นฝ่ายที่ผิดเออไม่มาทำสัญญาเองแล้วคุณอยากไปเรียกเขาทำไมอันนี้ก็เป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ๆอันหนึ่งนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ ใช่ เออเดี๋ยวถามคุณกิตติเดชก่อนนะคะสงสัยว่าคนที่เขาเนี่ยได้ละชนะประมูลละนะคะแต่ไม่มาทำสัญญาเนี่ยคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรคะ
ครับ ก็มีหลายสาเหตุครับแต่สาเหตุหลักๆอันหนึ่งที่เจอบ่อยๆก็คือว่า
อืม
ต้องการดูราคาก่อน ว่า ราคาที่ชนะมาเนี่ยมันทำได้จริงไหมเพราะบางเจ้าเนี่ยอาจจะมีการดั้มราคาครับแล้วก็พอถึงเวลาที่ต้องมาเซ็นสัญญาวันเซ็นเนี่ยไม่มานะครับ
อืม อืม อืม
ก็หนีไปเลยเพราะว่าดูแล้วราคาที่ตัวเองบิดเนี่ยมันทำไม่ได้หรือไม่คุ้มทุนก็ไม่มา
อ่า อ่า
หรือกรณีหนึ่งคือต้องการดูราคาคู่แข่ง
ต้องการดูราคาคู่แข่งอ๋อเพราะว่าเปิดออกมาจะเห็นราคาคู่แข่งอืม
แล้วก็ให้ ให้ล้มประมูลใช่แล้วมายื่นใหม่เพื่อจะได้ตัวเองจะได้ราคาที่ถูกลง
อืม
คือมันเหมือนกับประโยคแบบนี้มันเหมือนกับว่าครั้งแรกที่มาเสนอเนี่ย
อืม
ลดราคาเยอะๆ
ค่ะ
แล้วพอลดราคาเยอะๆปั๊บเนี่ยพอได้งานปั๊บไอ้ทำไม่ได้ก็ไม่มา
อ่า
แต่ว่าในกรณีนี้ไม่ใช่นะ
ค่ะ
เพราะว่าพอครั้งที่สามที่ได้เจ้าเดิมเนี่ย
อืม
ราคาต่างจากครั้งที่สองเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท
คือเงินจำนวนเกือบเก้าร้อยบาทต่างกันแค่เจ็ดหมื่นเก้าร้อยล้านขออภัยค่ะเก้าร้อยล้านต่างกันแค่แค่เจ็ดหมื่นเอง
เก้าร้อยล้านเก้าร้อยล้าน ต่าง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เพราะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของการที่ประเภทว่าครั้งที่สองเนี่ยฉันเสนอราคาต่ำเกินไปนะ
ซึ่งมันไม่ได้ อืม อืม
นะฮะครั้งที่สามก็ลดลงกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำ
อืม
ลดลง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเพราะนั้นตรงตรงนี้ก็เป็นเครื่องหมายคำถามเบื้องต้นแล้วครับว่ากระบวนการในการจัดซื้อจัดจ้างดังกล่าวเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องเหมาะสมไหม
อืม อืม
เลยทำให้นะฮะได้สิ่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันที่เป็นหน้าตาแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะยังไม่ได้ไปดูนะนะครับว่าเป็นอย่างไรแต่ว่าเท่าที่ทราบก็คือว่า
ค่ะ
มันมีไซส์ของขนาดของงานเนี่ยเล็กกว่า
อันนี้ค่ะนี่ค่ะเนี่ยงานขนาดเนี้ยค่ะต้นกล้วยต้นกล้วยเน่าๆแห้งๆนะคะแม่เวลาเราหมดแล้วอาจารย์ขอขอคุณกิตติเดชช่วยสรุปนะคะว่ามันมีสัญญาณอะไรที่เราจะบอกว่าการประมูลครั้งนี้ต้องมีการฮั้วมีการล็อกสเปคแน่นอน
โอ้โห
ก็สัญญาณหลักๆที่เราดูนะครับคือผู้ประมูลกับหน่วยงานเนี่ยจะเป็นรายเดิมกันเสมอ
อืม อ่า
นะครับ ในแต่ละโครงการก็จะเปลี่ยนหน้ากันอยู่ไม่กี่เจ้านะครับ
อืม
คู่เทียบที่เข้าบิดเสนอราคาแข่งกันก็จะเป็นเจ้าที่รู้จักกันหมดครับ
อืม
ในสองก็คือดูตัวราคาที่เสนอในแต่ละโครงการเนี่ยถ้าโครงการหลักพันล้านเนี่ยแข่งกันหลักแสนก็ยังมี
อืม
นะครับหรือบางโครงการแย่หน่อยแข่งกันหลักหมื่นอย่างที่เราเห็นเนี่ย
อืม
ก็มีมาแล้วนะครับมูลค่าเกือบพันล้านนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่ามันมีการฮั้วแน่ๆแหละ
อืม อืม ค่ะ
เพียงแต่จะหาหลักฐานมาประกอบเพื่อเอาผิดตามกฎหมายตามกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ฝ่ายตรวจสอบจะต้องไปเก็บข้อมูลตรงนี้ออกมา
ค่ะ
แต่ถ้าอยากให้ไวแล้วก็ลดเรื่องพวกนี้คนในหน่วยงานต้องออกมาแจ้งเบาะแสครับ